สวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมช่องครูติ๊กรถดั๊มนะครับวันนี้พามาดู คันแรงครับผม นะครับคันแรงคันเดิมครับ Kobico SK 140 LC นะครับรุ่น 11 นะครับจับขาเก่าเจ้าแรงนะครับ ดิก้านะครับ240 เทอร์โบนะครับดินก็ค่อนข้างหนืดนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ ก็เห็นไหมครับตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับแต่ว่า วิ่งไปพอวิ่งได้ครับ วิ่งงานเที่ยวครับวันนี้นะครับที่ ประมาณ 2-3 กิโลครับดีแล้วครับผมมาดูครับ ดินหนืดหน่อยครับต้องเสียตูดทุกเที่ยวครับผม อันนี้240นะครับ ไปแล้วครับ รอดไหมครับ สุดยอด ครับถ้าไม่รอดครับมีเจ้า คูต้า6040รอดันตูดเลยครับผมนะครับ เข้ามาดูคันเล็กของผมครับผม175ครับ JO7C นี่นะครับ มาดูกี่ตักครับ2ตักแล้วครับ ฝุ่นไหนครับผม2ตักละ3ตักครับ4ตักครับผม แล้วก็ตักที่5ครับ ออกตัวไหมครับตักที่5ครับ เสียตูดไหมครับ โอ้ นิดหน่อยครับผม175นะครับผม ก็พอใช้ได้ครับ นี่ เสียตูดนิดหน่อยนะครับเสียตูดทุกคัน นะครับ มาดูเจ้าโกวิโก้ครับรุ่น11อย่างสวยครับผม 4JJ นะครับ อีซูซุ ผมเร็วเทอร์โบครับ ตักสบายๆครับ100เที่ยวนี่ กระดิกนิ้ว สบายๆครับถ้าปากบอเนี่ย200สบายๆครับ มาชมกันต่อครับ คันนี้ ฮีโน่นะครับ สิงห์ไฮเทค นะครับ HO7D ครับ คันนี้แรงครับผมฮีโน่นี่ แรงทุกคันครับ รถเท่าแก่ครับ น่าจะ เกิน10 ปีแล้วครับผม คันนี้ นะครับ ทีมงาน ตอหนองเต็งครับ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แต่มาตักที่สุรินทร์นะครับ มาดูท่วงท่าลีลาของ เจ้า SK 140 ครับ LC นะครับรุ่น 11 นะครับ รุ่นใหม่ครับผม นี่สีตักครับผมเกือบเต็มแล้วครับ เห็นไหมครับรถใหม่นี่ ดีไปหมดครับผม เสียอย่างเดียวคือต้องส่งงวดครับ <laughs> นอกนั้น ตึงหลับครับผม ก็ดูปลายท่อครับเท่ครับปลายท่อครับ เรสหน่อยครับผมคันนี้ นะครับ เหมือนกับ ทำงานไม่ครบสูบครับ น่าจะต้องนำปั๊มไปเช็คแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้ว นะครับ นะครับคันต่อไปนะครับเป็น 20 ดิก้าครับ รุ่นยอดฮิตยอดนิยม นะครับ สมัยก่อนสมัยนี้ก็ฮิตเหมือนกันครับผมยังสวยอยู่ครับ คันนี้นะครับ 6HE1 ครับ 195 แรงม้าครับรถเท่าแก่เหมือนกันครับวันนี้เท่าแก่เอามาวิ่ง2คันครับมาช่วย นะครับรถร่วม3คันนะครับวิ่ง5คันครับ รถใหม่ๆแบบนี้ นะครับ10คันก็สบายๆครับ แต่ว่าถ้ารถเยอะมันก็ รถร่วมมันก็ได้น้อยครับ เนี่ยถ้ารถ 4-5 คันไปเนี่ยสบายครับ วิ่งในหมู่บ้านครับสบายๆนะครับแต่ว่าดินก็เละๆหน่อยครับช่วงนี้ นะครับยังไม่แห้งเท่าไหร่ แต่ก็พอวิ่งได้ครับ ปูทางวิ่งได้ครับเอาดินจอมปลวกมาปูทางครับเห็นไหมครับ แล้วก็วิ่งเอา นะครับพอได้แล้วก็มีรถไถใหญ่ไว้ดันตูดนะครับ1คัน นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี รถไถไว้ดันด้วยครับ โอ้คันนี้แรงครับ195แรงครับทดเฟืองท้ายได้ดีครับตัวนี้ น่าจะเป็น841ครับ พอดีพอดี นะครับถ้าเป็นอีซูเดก้านะครับเพราะว่าผมเคยมีเดก้าเหมือนกัน นะครับ838จะเร็วนิดนึง นะครับ คันนี้ก็นิก้าเหมือนกันครับ โอ้ฝาครอบสวยครับ ของแท้ครับฮีโน่ นะครับข้างหลัง17นิ้วนะครับนี่ ข้างหน้า16นิ้วเนี่ยสตาร์ทเลย แม็กถ้าใส่17นิ้วแบบนี้สวยครับข้างหลังนะครับมันจะเต็มซุ้มเลยครับผม ข้างหน้าใส่16นิ้วพอดีฝาครอบเลดแท้ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ นะครับ รถเสียป้อมนะครับ อูซอสุพัฒน์การช่างนะครับ วันนี้ลมแรงครับ เมื่อเช้านี่ เหมือนกับ ฝนจะตก นะครับอากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับผม นะครับ นี่นะครับ3ตักนะครับวันนี้3ตักเองครับเอาตักที่4นะครับ สบายสบายครับเห็นไหมครับ นับหนึ่งยังไม่ถึง10วิเลยครับผมเห็นไหมครับ ออกตัวได้เฉยเลยครับผม แรงครับ เนี่ย นะครับ อ๋อฟรีครับฟรีอ๋อลื่นนิดหน่อยครับดินมันเปียกอยู่ครับ ทุกวันนี้รถเสียงดังนี่ นะครับไม่ค่อยมีนะครับมีอยู่แต่ว่า เป็นไงล่ะครับผมมัน ขับตามหมู่บ้านครับมันโดนเขาด่าครับ ตอนนี้ นะครับหลังๆมารถ หกล้อรถขนดินเนี่ยนะครับ เสียงก็เริ่มลดลงแล้วครับผม นะครับมันหลายอย่างนะครับเนี่ยเขามายึดแบบนี้ครับทีนี้ เสียงฟู่ครับทีนี้เทอร์โบครับ อันนี้เป็นเทอร์โบแท้เลยนะครับผม เทอร์โบแท้ญี่ปุ่นเลยครับ นี่ นี่เฟืองท้าย838นะครับตัวนี้เครื่องใหญ่ครับเกียร์ใหญ่ครับ เข้าเลยครับผม ผิดเลนผิดเลน สีไปก่อน หักซ้ายหักซ้าย ไม่ได้ไปตรงเลนนั่นน่ะ ผิดเลนครับผม นี่ เนี่ยครับ โอ้ หอนเลยครับผมเทอร์โบ นะครับ ตามมาติดๆแล้วครับผม พอดีครับวิ่งขนาดนี้5 คัน นะครับ ไม่ช้าไม่เร็วไม่ต้องรอเลยครับผม ก็เปลี่ยนยางมาใหม่แล้วครับ ทีแล้วครับ ออกตัวแล้วครับ ก็แรงครับ เนี่ยครับ โอ้แรงจริงๆครับคันนี้ นี่ครับ ดีครับทางหนืดมันไม่ค่อยยาวครับผม ถ้ายาวกว่านี้รถ ช้ำครับ เพราะว่าดินเริ่มเข้าที่แล้วครับผม เพิ่งได้วิ่งครับปีนี้นะครับ สตาร์ทหลังเขาครับผม ว่าดินมันค่อนข้างแฉะครับ นี่นะครับ ปีนี้เปลี่ยนยางใหม่6 เส้นเลยนะครับ ติดแล้วครับ เสียดายไหมครับไม่เอาไม่เสียครับ175นะครับผม175นะครับ ยังขับได้เหมือนเขาเหมือนกันครับผม นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องครูติ๊กรถดั๊มนะครับสวัสดีครับ